สวัสดีครับ นานาสาระในชีวิตประจำวันวันนี้จะมาชวนคุยในหัวข้อที่ว่าเวลากับทิศทาง ในชีวิตคนเราเนี่ยมันจะมีสามอย่างนะที่ผมคิดว่ามันมีค่าในชีวิตก็คือแรกคือเรื่องของสุขภาพ อันที่สองคือเรื่องของเวลา อันที่สามคือเรื่องของความสุข แต่วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องของเวลานะครับ แล้วก็ทิศทาง เวลาเป็นสิ่งที่สำคัญนะ เวลากับนาฬิกาไม่เหมือนกัน ถ้าเรามีนาฬิกาเนี่ยเราซื้อวันนี้เนี่ยแล้วเรารู้สึกว่าเราไม่ชอบ เราสามารถซื้อใหม่ได้ แต่เวลาเนี่ยถ้ามันผ่านแล้วก็ผ่านไป เราเรียกกลับมาไม่ได้ เราให้นาฬิกากับใครไปก็ตามเนี่ย ถ้าเราไม่พอใจเราดึงนาฬิกานั้นกลับมาได้ แต่ถ้าเราให้เวลากับใครไปแล้วเนี่ย หรือให้เวลากับสิ่งใดไปแล้วเนี่ย มันไม่ใช่ หรือเราไม่พอใจเนี่ย เราจะเรียกกลับมาไม่ได้ ดังนั้นจึงมีคนพูดบ่อยๆว่า สิ่งที่มีค่าคือเวลา แล้วทีนี้มันเกี่ยวกับทิศทางอย่างไร เวลาเดินไปเรื่อยๆ ทิศทางคือสิ่งที่เราเดินไป ถ้าเราให้เวลาในทิศทางที่ถูกต้องแน่นอน ปลายทางเราจะไปสู่สิ่งที่เราต้องการเป็นเป้าหมาย ความสำเร็จ หรือความสุข หรือสิ่งดีๆที่เรารอคอยอยู่ เพราะเราให้เวลาและไปในทิศทางที่ถูกต้อง แต่ในขณะเดียวกัน ลองคิดดูนะ ถ้าเราทุ่มเวลาทั้งหมดไปในทิศทางที่ผิด หรือตรงกันข้ามกับทิศทางที่เราอยากจะไปจริงๆแล้วเนี่ย นั่นหมายความว่ายิ่งนานไปเท่าไหร่เนี่ย เราจะยิ่งห่างจากเป้าหมายที่เราต้องการมากขึ้นเท่านั้น เพราะเวลามันเดินไปเรื่อยๆ ทิศทางมันสวนทางกันไปเรื่อยๆ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ ยิ่งนานไป ยิ่งห่างไกลจากสิ่งที่เราอยากจะเป็น ควรจะเป็น หรืออยากให้เป็น ดังนั้นจงให้ความสำคัญกับเวลา และอย่าละเลยทิศทางที่ถูกต้องด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในพอดแคสต์หน้านะครับ สวัสดีครับ